พี่ค่อยๆร้องจากดังจากค่อยไปหาเบาเอาเบาก่อน เบาไปหาดังนะคะคิดซะว่า อยู่ในชั้นที่1ชั้นที่2 3 4 5 6 7 8 9 10เราค่อยๆดันเสียงตามกันไปนะคะโดยใช้เสียงลาเป็นเสียงหลัก พร้อมนะคะ1 2 3โอ้ยหมดลม เอาใหม่เอาใหม่ จากเบานะจากเบาเลยนะ1 2 3หายใจรอก่อน เห็นไหมคะ ค่อยๆจากไม่มีเสียงเลย ขึ้นมา ชั้น1ชั้น2ชั้น10อีกรอบนะคะ และช้าๆนะคะ ลมเดียวนะคะ1 2 3 0 7โอ้ย
โอ้
รู้สึกเหมือนคัพเค้กหมด
มันเหมือนขึ้นไปให้สูงแล้วปล่อยแล้วตกลงมา เบ่งเนี่ย หมดแรง
นะคะคราวนี้จากเสียงที่ดังที่สุดค่ะค่อยๆเฟดลงมาจนเบาที่สุดนะคะ เพราะนั้น ล ง่าย ง่ายกว่าดันเพราะดันมันต้องค่อยๆ control ลม อันนี้คือลมก้อนใหญ่ๆแล้วค่อยๆเบาเสียงเองนะคะเฟดอันนี้มันเป็นใช้คำว่ามันง่ายกว่าปกติอยู่แล้วแต่ถ้าดันเสียงอ่ะมันคือต้องดันลมจากท้องเข้าไปด้วยอ่ะข้างบนใหม่รอบ3 4สูงเลยนะคะ ลา ไม่ลงชั้นหนึ่งสักทีพี่
รอเพื่อน
อ่ะคราวนี้นะคะก็ขออนุญาตจากชั้น1ไปชั้น5พอแล้วจากชั้น5เดี๋ยวค่อยอ่ะเอาชั้น1ไปชั้น5ก่อน ชั้น1ไปชั้น5แล้วลงมาชั้น1แค่นี้นะคะอ่ะ ไม่ต้องขึ้นไปถึงชั้น10นะคะเพราะฉะนั้นชั้น5ก็คือเสียงเบาๆแบบตรงกลางน้ำหนักตรงกลางนะคะพร้อมนะคะ3 4 ขึ้นไปปุ๊บเบสลง นะคะแค่นี้ขนาดฟังแค่นี้ยังเพราะเลยอ่ะ อีกรอบขออีกรอบโดยที่เราไม่บอกนะคะ3 4 0ค่ะ 3ไป เดี๋ยวสิจากชั้นหนึ่งก่อน จากเบาก่อน เนี่ยค่ะมันจะต้อง เบา อย่างเงี้ยแล้วคราวนี้นะคะ ชั้นหนึ่งไปชั้นห้าลงมาชั้นหนึ่งแล้วขึ้นไปชั้น10ในลงเดียวนะ3 4ทำได้ แต่เหนื่อย แต่รุ่นนี้ดูไม่เหนื่อยเนาะทำไมหนูเหนื่อยคนอื่น ดูยังสนุกสนานยังบอกเอ้ยเดี๋ยวก่อนยังได้อยู่นี่ทำไมฉันเหนื่อยจัง เนี่ยนะคะคืออันเนี้ยเท่ากับเป็นการร้อง3 step แล้ว จำได้ไหมคะ โลกสวยเรา โลกสวยโลกจากหนึ่งไปหาห้า ชั้นหนึ่งไปหาชั้นห้า โลกสวย เรา เห็นไหมคะเห็นความต่างแล้วไหมคะ ไป โลกโลกโลกจากโลกไปสวย1 ถึง 5สวยไปลาว5ไป10ขึ้นบันไดเลื่อนไอ้ขึ้นลิฟต์ไปเหมือนเดิมนะคะอ่ะเอาแค่3คำนี้ โลกสวยเรา น้ำหนักเสียงไม่เท่ากันเลย <coughs> นะคะแล้วเป็นการค่อยๆดันเสียงและเพิ่มน้ำหนักด้วยพร้อมกัน3 4โลกสวย เรา นะความเพราะต่างกันขึ้นมาเลย โลกสวยเรา เห็นไหมคะน้ำหนักเสียงและการสไลด์เสียงแค่นี้มันก็พลิ้วขึ้นมาแล้ว อ่ะ เนรมิต อันปล่อยไปประมวลเมืองแมนลองเป็นทางเหนือแต่พอลมอีก พอลมโชยกลิ่นเราก็มาโชว์เทคนิค dynamic ใหม่ ลม เอางี้ดีกว่ามันไม่ใช่เนาะคือลมเนี่ย ค่อยๆดันมารอบหนึ่งก่อน โชย กลิ่น ค่อยๆไล่3 step ลมโชยกลิ่นนะคะ3 4ลมโชยกลิ่น มาลา มาลา ประมาณโน้ตประมาณชั้น3พอคือไม่ใช่มาลา ถูกไหมคะ ลมโชยกลิ่น ตกมารอเลย มาลา กระจาย ดินแดน มาเรียมอีกแล้ว เรียมนี้ แสง ตกมาเลยค่ะ คนึงคนึงก็ร้องทางถึงน้อง คนึงถึงน้อง นวลจันทร์นวลจันทร์ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเขาก็ย้อนกลับมา dynamic อีกแล้วงามใดหนอ พร้อมกันนะคะ งามใด หนอ จะพอ ทันที เปรียบน้อง อันนี้น้อง แต่น้องเป็น chest tone น้อง ลงต่ำ จำได้ไหมคะโน้ตเสียงต่ำ พระเจ้างามเนี่ยเจ้างามต้อง dynamic อีกแล้ว เจ้า งาม ต้อง เพราะนั้นทั้งเพลงเลยอะค่ะ ใช้เทคนิคทั้งเพลงเลย มันถึงได้เพราะ ถูกไหมคะแต่ถ้าเราร้องปกติ งามใด หนอ จะพอทัดเทียบเปรียบน้อง เจ้า งามลง กับ ใช้เทคนิคการ Advanced Dynamic มันคนละเรื่องกันเลย ความเพราะมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะและยิ่งเราใช้ chest tone mouth tone head tone ก็คือเสียงต่ำเสียงกลางเสียงต่ำแล้วก็เสียงพูดแล้วก็เสียงสูงด้วยมันก็ยิ่งแตกต่างเข้าไปอีก มีเพลงไหนอีกไหมคะ?